หมดละ
อ้าวจบ ตายแล้ว อันนี้คือไป
ไอ้
อันนี้ห้าพี่นะ
แปดปี
ตี
อันนี้ก็โดน ไม่หมื่นแปดปี อ่า ว่าเรามีเป็นสาม
ครับเรามาดูผู้ครอบครองอาวุธครับ เกาะสีมณีเด้งครับ
โอ้โห
หมื่นห้าตีแวน
หมื่นห้าตีแวนปล่อยครับ บวกพลังห้าพันครับตีไม่เข้า แวนผมไม่กล้าแซนแอนดอ สิบแปดครับขอหมื่นครับ
ผู้ท้าชิงครับ
ได้หนึ่งเข้านะครับ โอเค
ถ้าชนะก็จะได้ฉายาฮีโร่
ขอสิบห้าครับ
และได้แต้มพิเศษอีกสามแต้ม
โอเคครับ ตีไม่เข้าจบเชิญครับ ห้าพัน
แปด
หมื่นแปดปล่อยครับ
เก้า
หมื่นเก้าครับ ยืนหนึ่งขอสิบห้าครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเข้านะครับ ขอหมื่นห้าครับ ขอหนึ่งหมื่นครับ
แปด
หมื่นแปด หนึ่งหมื่นมิดครับ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ปล่อยครับ โอเครีไทาย ขอหมื่นห้าครับ ขอหมื่นห้าครับ พลังสองหมื่น โอเคขอหมื่นห้าครับ
เฮ้ย ไม่ได้นะ แปดตีแปด
หมื่นแปดตีแวน หนึ่งหมื่นมิดครับ
เก้า
หนึ่งหมื่นครับ
หมื่นสอง
หมื่นสอง รอไลท์ครับ ขอขอหมื่นห้าครับ โอเคครับ
แล้ว ผู้ท้าชิงเราก็หลุดไปอย่างสิ้นเชิง ผู้ครอบครองเกาะก็ยังอยู่นะครับ แจ้งผลครับ
หมื่นแปดได้ครับ
ครอบครองธนูครับ
เขาแย่งผมไปเนี่ย
อ้าวเจ้าของนั่งอยู่นู่นครับบอกว่าเอาอาวุธของผมไป
หมื่นแปดแวนจ้า
อ่ะแล้วเดี๋ยวเข้า
ไอ้นี่ไง หมื่นเก้าแวน โอ้ยผ่านจ้า ทำไมยังรอดอยู่จ้า
นี่คงจะเป็นอันสุดท้ายไม่ของผมก็ของพี่แล้วล่ะ
แต่คันลงมายืนถึงก่อน
มาม่าถ้วยเท่าไหร่นะ
อ่า
เจ็ดแวน
หมื่นเจ็ดแวนอากาศหมื่น
จ่ายพี่เอง
หมื่นเก้าแวน
หมื่นเก้าแวน หนึ่งลูกเข้าสองลูกเข้า
อ้าว
ไม่พี่กำลังนับอยู่ไง
ชนะพี่บอส
สองลูกเข้า
เท่าไหร่อะเก้าป่ะ
อ่ะมิดไปเลย
ไอ้นี่อ่ะได้ทีมด้วย
แปดเก้าแล้วหมื่นสาม
สามแล้ว
สามอ่ะ